อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิดแบบบ้านๆในการ พาดเข้าตีเข้า แน่ แบบบ่ได้ใช้รถปั่นพี่น้องเอ้ย เข้าสวนบ่เข้านา เข้าสวน อันนี้เข้าสวนพี่น้อง อ่าถือว่าตอนนี้เข้านาก็กำลังสุก แต่ เข้าสวนนี่สิสุกก่อน เข้าสวนสุกก่อน เข้านานี่สุกนำหลัง อันนี้แม่นเข้าสวนเพิ่น เข้าสวนเข้าให้เนาะ เอ้ วิธีบ้านๆ เด้ แน่ ถือว่า ตีไปนี้แล้วแล้วก็ได้เอามาทับอย่างนี้นี่ แม่ป้าเพิ่นทับอยู่นี่
มันก็ตีบ่ผ่านนี่บ่ออกมันก็บ่ปัน
ผ่าน
เขาเอิ้นว่าพาดเข้า ตีเข้า นี่อันนี้ใช้แรงงานคน บ่ได้ใช้แรงงานรถ ถือว่ามือนึงนี่หมดบ่ตีทำนี่
โอ้ย
บ่หมดมือเนาะ ก็ถือว่า กองกองซำนี้แม่น อ่าประมาณง่ายหนึ่งพี่น้องเอ้ย อืม
ก็เห็น
เห็นแต่รถไถ
พาดเข้าเขาก็บ่รู้จัก
<laughs>
พาดในใดในใดมันคนขี่บ่ฮู้
เออ
อันนี้ละมันฮู้แล้วมาคนขี่นี่
แต่ ผู้ข้าเฮ็ดให้เบิ่งเมื่อกี้นี่ก็ถือว่า อ่าผู้ข้าเคยเคยทันเนาะทันแต่แต่ พ่อแม่เคยพาเฮ็ดพอได้พาดทัน ก็เฮ็ดเป็น เอา สามกำ สี่กำ
อ่ะอีพวกนี่ตัด
ห้ากำ หกกำ
สิบสองกรัมพอดี
เจ็ดกำ
เอ๊ะอีพวก
แปด เก้า สิบ เห็นเพชรนี่นะอยู่อันนั้น สิบเอ็ด สิบสองกรัมนี่น้องเลย สิบสองกรัมพอดีพอดีกับไม้คีมนี่ นี่เด้อไม้สิบสองกรัมนี่ที่แบบนี้นี่ เอาหัดเข้าในนี้เนาะ เอาก็ต้องหัดเข้าในนี้ นี่ หัดเข้าในนี้ ก่อนเขาสิหัดในนี้เขาก็เหยียบในนี้นี่ นี่ หัดเข้าจำในนี้ แล้วก็หักคอมัน นี่ ทีนี้วิธีพาดเข้า โอ้ ออกมันหลาย เอาหมดแห้งเลยนะพี่น้องเอ้ย ไม่ได้จงแห้งไว้ได้หมดเลย ลักษณะ ลักษณะตีหัวนี่ก็คือในนี้ เอาไม้ตีในนี้เนาะ ตีให้เข้าออก นี่ ผู้นี้ถือว่าถือว่าเด็กสมัยใหม่นี่บ่อยากเป็นปานใดนี่ สมัยใหม่ เด้เห็นบอกก็บ่คือได้ ถ้าผู้บ่เคยพาดก็บ่เป็นได้ ลักษณะท่าทางก็บ่อยากเป็นเด้ฮะ
เบิ่งหมู่แหน่จับนั่นก็ได้